สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวอีกดวงหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่ามีความสำคัญต่อแต่ละลัคนาราศีไม่แพ้ดาวอื่นๆเลย นั่นก็คือดาวพระเกตุนั่นเองค่ะ ดาวพระเกตุนะคะจะทำการโคจรยกย้ายในช่วงวันที่ สี่ ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนก็จะกินระยะเวลาประมาณ สอง เดือนนะคะ โคจรมาอยู่ในราศีธนูนะ การโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรกันบ้างเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะทำความเข้าใจกันก่อนว่าดาวพระเกตุนั้นเป็นดาวที่ไม่ได้มีภพไม่ได้มีเรือนเป็นของตนเองค่ะ ดังนั้นเมื่อดาวพระเกตุโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใด เขาก็จะทำหน้าที่กระตุ้นที่ภพนั้นเรือนนั้น และที่สำคัญนะคะ ดาวพระเกตุโยกย้ายแบบนี้เราควรจะหมั่นสวดมนต์กราบพระนะคะ ควรจะหมั่นทำความดีพูดดีปฏิบัติดี เพื่อส่งผลส่งอิทธิพลให้แก่ดาวพระเกตุท่านจะได้เกื้อกูลต่อเรานั่นเองนะ ดาวพระเกตุเมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพดีเรือนดี หรือว่าได้ไปเจอดาวดีๆนะคะ ผลดีนั้นมันก็ยิ่งทวีคูณอนันต์ค่ะ แต่ถ้าดาวพระเกตุโคจรไปอยู่ในภพร้าย เรือนร้าย หรือไปเจอดวงดาวร้ายๆผลร้ายก็กระทบหนักต่อเจ้าชะตาเช่นเดียวกันนะคะ ในวันที่ สี่ ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระเกตุดวงนี้ได้โคจรมาอยู่ที่ราศีธนู นั่นก็คือโคจรเข้าทับเนื้อทับตัวทับลัคนาของชาวธนูเลยนะ ดาวพระเกตุเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวของวิญญาณ เป็นดาวของความเชื่อ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับปุบปับทันทีทันใดความเร็ว ดาวพระเกตุจะไม่ชื่นชอบความเชื่องช้านะ ดาวพระเกตุเป็นดาวของอนาคตนั่นเองค่ะ เมื่อโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณแบบนี้เป็นจังหวะที่หนึ่งเลยชาวลัคนาราศีธนูต้องหมั่นทำบุญทำทานหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน ใครมีหิ้งพระอยู่ในบ้านนะคะ เอามาเช็ดเอามาทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้ถ่ายถวายขนมตามกำลังที่ตัวเองมีนะคะทำแบบนี้บ่อยๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลอวยพรอวยชัย ให้ประโยชน์ต่อคุณอย่างแน่นอนค่ะ ประการที่สองเลยเป็นในเรื่องของจิตใจ ดาวพระเกตุอย่างที่บอกไปเขาไม่ได้ชื่นชอบความชักช้า เขาไม่ได้ชื่นชอบความเอื่อยเฉื่อยเขาชอบความเร็ว ปุบปับหุนหันพลันแล่น แต่ไม่ใช่ว่าเร็วแบบไม่มีสติไม่ใช่แบบนั้นนะ คือทำอะไรเร็วเป็นคนทำอะไรเร็วไม่ได้เป็นคนเอื่อย จังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาทับเนื้อทับตัวเป็นจังหวะที่ชาวธนูต้องกระตือรือร้นให้มาก ถึงจะได้สอดคล้องกับดวงชะตาและจะนำพาคุณไปสู่จุดที่ดีได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องไปขับรถเร็วนะคะ หรือตัดสินใจอะไรเร็วโดยที่ไม่ต้องคิดมันไม่ใช่แบบนั้น มันเร็วคนละแบบค่ะ มีโอกาสใดเข้ามารีบคิดรีบตัดสินใจ รีบตกลง อารมณ์ประมาณนี้ได้งานใดมาอย่าดองงานค่ะ รีบทำให้เสร็จ รีบเคลียร์ให้เสร็จทำภารกิจใดได้รับหน้าที่ให้ทำอะไรก็รีบจัดการสิ่งนั้น อย่าเอื่อยอย่าเฉื่อย ช่วงนี้ต้องมีความกระตือรือร้น ช่วงนี้ต้องมีพลังมีไฟนะคะ อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยนะ หรือบางคนทำงานประจำอยากหาอาชีพเสริมอาชีพเพิ่ม แต่ก่อนผัดวันประกันพรุ่งตลอดเลย ไม่ไปหาสักทีไม่มองหาไม่เสาะหา ไม่ดูในออนไลน์เขาทำเขาทำอะไรได้บ้าง จังหวะนี้ดาวพระเกตุมาทับเนื้อทับตัวเริ่มศึกษาได้เลย เริ่มคิดได้เลย เริ่มวางแผนแล้วก็ลงมือทำได้เลย อย่ารีรอ อย่ารอช้า ลักษณะของความเร็วจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ มันจะเป็นในรูปแบบของการลงมือทำนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ จะมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะป่วยไข้ไม่สบายได้เช่นเดียวกัน ในจังหวะที่ดาวพระเกตุโคจรมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดี อาจจะมีการเจ็บไข้ไม่สบายเจ็บคอไอหรือเป็นหวัดหรือตัวร้อนนะคะ แต่ก็จะหายเองได้ เพราะดาวพระเกตุเขาได้ตำแหน่งที่ดีคือมหาอุดมหาอุดหมายถึงชัยชนะ มหาอุดหมายถึงมีมากมีล้นนะคะ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะเจ็บไข้ก็จริง หรืออาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลก็จริง สุดท้ายแล้วมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาตามหลังนะคะ เพราะดาวพระเกตุหมายถึงอนาคต จังหวะนี้เป็นไข้ไปก่อน พอหายไข้อ้าวจะมีข่าวดีเข้ามาก็ได้ จังหวะนี้ได้เดินทางได้คุยกับต่างประเทศ ได้คุยกับคนต่างชาติ สุดท้ายแล้วมีออเดอร์จากทางไกลแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เรื่องราวดีๆมันมีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนในช่วงที่ดาวพระเกตุดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคจรมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ ใครที่จะไปทำบุญนะ พยายามทำลงท้ายด้วยเลขเก้านะคะ ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระเกตุอย่างเช่นการถวายน้ำเก้าแพ็คหรือถวายจตุปัจจัยที่ลงท้ายด้วยเลขเก้า หนึ่งร้อยเก้า บาทประมาณนี้นะ และดาวพระเกตุที่โคจรมาอยู่ในราศีธนูครั้งนี้ ได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระอังคาร ซึ่งดาวพระอังคารอยู่ในราศีมิถุนค่ะ นั่นก็คืออยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา ปัตตนิหมายถึงคนรักคู่รักคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ปัตตนิหมายถึงปฏิสัมพันธ์หมายถึงการพูดคุยหมายถึงคนใกล้ชิด ชาวลัคนาราศีธนูใครที่โสดอยู่มีเกณฑ์ได้คุยกับชาวต่างชาตินะ มีเกณฑ์ได้เจอคนต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านเกิดนะ ถ้าเป็นคนไทยเหมือนกันก็อาจจะเจอคนที่อยู่กันคนละจังหวัดนะคะมีเกณฑ์ได้เจอกันไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม เรียนที่เดียวกันทำงานที่เดียวกัน หรือต้องมีกิจกรรมบางอย่างร่วมกันนะคะ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่คนโสดจะได้เจอคนทางไกลนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ทำงานนะคะ เป็นทีมเป็นกลุ่มเป็น partner จะมีหุ้นส่วนจะมีทีมงาน จะมีเพื่อนร่วมงานที่เก่งเลยทีเดียวนะ ดาวพระอังคารมาอยู่ในราศีมิถุนมาอยู่ในเรือนปัตตนะเอ่อปัตตนิครั้งนี้หมายถึงความขยัน หุ้นส่วนของคุณขยันขันแข็งค่ะ กล้าได้กล้าลุยนะคะ พร้อมลุยงานอารมณ์ประมาณนี้จะไม่เฉยจะไม่ช้านะเลี่ยงดาวพระเกตุมาเล็งอีกจะได้หุ้นส่วนที่ขยันและมีความกระตือรือร้น ส่งผลให้การงานมันราบรื่นเร็ว แล้วก็มีทิศทางในทางที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนู สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ